หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ดูฤกษ์ดูยาม ดูตัวเองนั่นสิ ตัวเองไม่ดีตรงไหนแก้ไขตัวเองแล้วดีหมด มืดแจ้งมีมาตั้งกับตั้งกัน แล้วนี่ยังจะมีไปอีกตั้งกับตั้งกันหาประมาณไม่ได้ มืดแจ้งไม่ได้ดีไม่ได้ชั่ว เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ทั้งมืดทั้งสว่าง ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าเรามีปัญญาที่จะใช้แต่ตัวของเราเป็นอย่างไร ให้ปรับปรุงตัวให้ดี อันนี้เป็นหลักเกณฑ์อันสำคัญ ธรรมะไม่เคยหลอกลวงผู้ใด เที่ยงตรง ท่านจึงเรียกว่าธรรม ดังที่ว่าเขาขอความเป็นธรรม คือขอความเที่ยงตรง เรียกว่าธรรมนั่นเอง ให้ระลึกถึงพุทโธก่อน ระลึกถึงธัมโมก่อน ระลึกถึงสังโฆก่อน นี้เป็นหลักใจของเราก่อนที่จะแสดงออกในลวดลายใดของใจ ให้ระลึกถึงหลักเกณฑ์ไว้ก่อน ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆแล้ว จะไม่แสดงความไม่ดีออกอย่างง่ายดาย นี่เป็นของสำคัญมาก ให้หลักใจยึดเอาตรงนี้นะ